ตรงนี้เลยลูก
เออ
พร้อมไหมพร้อมไหมเอาเคารพกันก่อนเคารพกันก่อน
โอเค
อ้าวทรงตัวให้อยู่ก่อนคชาลูก
อันนี้เคารพนานไป
พร้อมไหมคะ
เออ ไม่ใช่มวยค่ะ
เอามือเอามือมาเอามือ
ไม่เดี๋ยวก่อนคอคุณมิ้นเอามือมาค่ะคุณตีกำแน่นเลยอ่ะคิดอะไรปะน่ะอ๋อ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  อะอย่าง
พร้อม นับหนึ่งถึงสี่หนึ่งหนึ่งถึงสามปุ๊บปั้มกันเลยนะคะเอาเลยนะนัวเลยนะคะไม่ต้องอารัมภบทปั้มเลยนะคะ
อ้าว ยัง อันนั้นไม่ต้อง
ตี ตีพร้อมไหม
รอตั้งนานแล้วเนี่ย รอตั้งนานแล้ว โดนแน่เดี๋ยวเป็นตัวแทนตัวแทนของอีกอีกอีกสีหนึ่ง
อ่า
พี่ตุ้ยพี่ตุ้ย
ทำไมคุณตีติดเลทตลอดเวลา
คชารู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
อะไรยังไม่ทำอะไรเลยเหนื่อยแล้ว
พร้อมไหมพร้อมไหม
อ่ะ
มา
มา
อ่ะ ไม่อยากจะเล่นอะไรให้ติดเลยกว่านี้เอ้าหนึ่งสองสามไป
ยังยัง เดี๋ยว โทษนะคะ
ฉันใส่กระโปรงยาว
เอาเฉพาะซูโม่กระโปรงยาวมานี่ อ่า
ผิดคนผิดคน
ห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่มเลยอ่ะ
เอาละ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 เอาใส่ซอกคอกันเอาแล้ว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 เอาแล้วเอาแล้ว
อ่า ยัง อ่า
เอาละเอาละ
อ่า
เอาละ เอาละระวังอย่าอย่าให้ถึงขั้นปากประกบกันนะคะ
อะไรคะ
คชาทำไรอ่ะคชา เมื่อกี้เมื่อกี้ อ่ะอย่างงี้อย่างงี้ใช่ไหมลัดลัดกันอยู่คชาเงี้ยคชาเงี้ย มาเงี้ยเฮ้ยผมก็เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไม่นะเมื่อกี้เห็นคุณตีไปไซส์อย่างนี้เลย
เอาเหรอ
ไม่ใช่ละผิดไปแกล้งน้องค่ะว่า
อ๋อ เอาเมื่อกี้โดนเอาคืนขอโทษขอโทษขอโทษเอาใหม่ใหม่
เอ อ
พี่ตีพร้อมนะคะพี่ตีพี่ตีขอให้นึกถึงเรื่องของซูโม่ไว้ก่อนนะคะ
ซูโม่ค่ะไม่ใช่มวย อ่า
เอ้า หนึ่งสอง เอ้าเอ้า เอ้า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 
ยัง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 
ยังยังยัง
อ่า
เอาแล้วเอาแล้ว
ขึ้นเลยขึ้นแล้ว
ตอนนี้คชาอยู่ข้างบนนะพี่ตีอยู่ข้างล่าง
อ้า ว อ้า ว อ้าว
อ่าตอนนี้เอาแล้วเอาแล้ว
อ้าว มวยคู่นี้มันเหลือเกิน
เอามองกันไว้ก่อนมองเอาพี่ตีขอฟิตกันไป
อ้า ว พร้อมอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
ยังไง
เอาแล้วกอดกันกลมกอดกันกลม
ยังไง โอเค
ยกที่หนึ่งนะคะคชาชนะไปนะคะในครั้งนี้
อ่าอ่าคุณตีและคุณกระชามอบให้แฟนคลับได้เลยค่ะ
อ่า
อันนี้ด้วยที่จ่ายสามพันกับที่จ่ายสามพันสองอย่างเลยค่ะ
นั่นไง
ของแฟนคลับเมื่อกี้ใครจ่ายสามพันคะพี่เสื้อขาวมาเลย